เออนี่แหละที่เราซ้อมกันนะเหยียบสีเหลืองขึ้นไปไต่ขึ้นไป บอยเอามือช่วยกันหน่อย เออ เหยียบนี้
ก็ต้องคอยมองข้างล่างด้วย
เออ
ว่ามีตรงไหนให้เราเหยียบบ้าง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสีเขียวเออเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่อง โอเค โอ้ โอ้ โอ้โห เออเก่งมาก พอยัง พอยังพี่หยิก พี่หยิกใหญ่ พี่หยิกพอยังพี่หยิก พี่หัวหยิกพอยัง
พอแล้วอยากไป
โอเค
อยากไป
คุณกำลังกินอะไรอยู่ครับ
อะไรทีมจ้า
ไอศครีมจ้า คุณพ่อของคุณชื่ออะไรครับ
มามีจ้า
เนี่ยจ้าแล้วคุณพ่อของคุณล่ะครับชื่ออะไรครับ ดีเจ
ไม่จ้า
เรามีเงินไปซื้อไอศครีมเพราะเราขาย อะไร เราอยากมีเงินเราต้องขายอะไร
ไฮเวย์
ใช่ เรามีขายที่ไหน
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
วัดอะไร วัดอะไร
ไปก็ทำแปเบอร์เดย์ อยู่และปอ
อ๋ออยากเป่าเค้กเหรอ
อยาก ทำให้มัน ฉัน ที่ เป ให้ที่เป็นยา
โอ้
วๆ
ไอศครีมมันยาวๆอ่ะ ไอศครีมนี่มันรสอะไรอะฮะ
ยาวคุ
ยักษ์คู่เหรอ รสชาติเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
มันเป็นรสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่เหรอ เวเรายี่ห้ออะไรอ่ะ เวเรายี่ห้ออะไร วูบอะไร
น้ำ บูเตอร์ฮัก
กวนประสาท
บูบอดี
บลูเบอร์รีนมีรสสตออะไร
บอดี้
ช็อก
กาเล็ก
กา
แซ
ซู
บ้า
ซูป้าไม่ใช่ ชา
เขียว
เก่งมาก
สาฮัก
ชาฮักชาฮักอ๋อเพราะว่าฮักสีเขียว หาซื้อได้แล้วครับ
ดวง กา
ที่วัตสันและท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไหนพูดสิ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อย่าแกล้งพูดผิดสิเดี๋ยวคนคิดว่าเราโง่
อยากขำอยากให้ป๊าป๊า เอา
เอาอะไรดีจ๊ะ
บอก จะบอก
สปอร์ อ่ะ เมื่อกี้เราไปซื้อไอศครีมที่ไหนมา
ฮิฮิกัง
ไม่ใช่คิตตันแอดแอด เซ
เป็น
อี เลเว่น แล้วเราขับรถอะไรไปซื้อมา
ชูป้า
โอ้โหขับซูป้าเลยอ่ะโคตรมั่วเลย ใช่เหรอ
ลัมโบ
ลัมโบอ่ะใช่เหรอ รถอะไรอีกที่บ้านเรามีรถอะไรอีก
GGR
GTR ใช่เหรอ มีอะไรอีก
and the COVID.
โคเวดเหรอใช่เหรอ มีอะไรอีก
มีเกิดฮัก
มีเดอะฮาร์แล้วมีรถอะไรอีก
มีเกิดฮัก
รถอะไรที่มันสีเดียวกับเสื้อไทก้าเลยรถอะไร
มี เดือเต่า
โอ้ แล้วมีอีกคันหนึ่งสีเดียวกับเสื้อไทก้าเหมือนกัน สีเดียวกับไอศครีมเลย รถอะไร ที่เปิดประทุนได้อ่ะ
พี่ช่วยเอาเลย
S อะไร โอ้
L
SL แล้วก็มี เชอร์อะไร คุณลุงเชอร์
ทูบี้
ใช่ แล้วก็มีคุณลุงอะไร
งูอีโว
ลุงอีโว แล้วก็มี รถอะไรสีแดงบ้านเรามีสีแดงด้วยนะ
ใจออก
นึกไม่ออกเหรอที่ไทก้านั่งตอนเด็กๆอ่ะ
ด้วย อันไหน
ที่จอดอยู่ข้างบนน่ะ
อะไร
มาสอะไร
มา แดง
เออ แล้วสีแดงอีกคันนึงอ่ะที่จอดอยู่ในห้องเล็กๆอ่ะ มีอะไร
มี ห้า
มีอะไร
ห้า
มีห้า
จะไม่ถูกว่า
ทำไม่ถูกอ่ะแล้วโตขึ้นไทก้าอยากขับรถอะไร อยากขับคันไหนไปโรงเรียน
ครับ อยากขับดูครับ
อยากขับโกคาร์ทไปโรงเรียนเหรอ แล้วอยากขับรถคันไหนไปรับป๊าป๊า สมมติว่าป๊าป๊าไปทำงานแล้วไทก้าอยากขับรถคันไหนไปรับป๊าป๊า คันไหนดีนะ เอาคันไหนดี
ดูครับ
ขับโกคาร์ทไปเหรอ แล้วขับรถคันไหนไปรับมามี
ดูครับ
ทุกคนต้องนั่งโกคาร์ทเหรอ โอ้กินจะหมดละอ่ะไป bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
See you แล้วไทก้าทำรายการชื่อรายการ
เบบี้บาว
เก่งมาก